อร่อยไหมลูก
เออครับ
ทำไมหนูชอบ <laughs> เนื้อเสือร้องไห้ อุ้ยคุณนะกินเขาข้าวหมดไง
เออ
ครับ
อื้อหือเสือร้องไห้ของสายฟ้า
เสียบเลย อยากกินเนาะ โอ้เนี่ย คุณนะเอ้ยเหลืองขนาดเลย เนาะ สุดเลยเขาอยากกินดีเด้ที่ คุณนะ
เหลืองอุยหุย
ยังคือ
อุยหุยโบ
เหลืองอุ้ยหุยผู้เฒ่าสมัยก่อนถ้าว่า
แบบเหลืองเป็นตะกินเนาะ
สวัสดีครับ
วัน
นี้เราจะมากิน เนื้อเสือร้องไห้ครับ แต่วันนี้เรามาอยู่กับช่องเขยอุบลคนกาฬสินธุ์
หนุ่ยเบียร์
กับหนุ่ยเบียร์แฟมิลี่ครับ
เอากินเลยค่ะพี่น้องมากินน้ำกันเลย
กินเด้อค่ะมากินน้ำกันเด้อค่ะ
กินน้ำหลานมื้อนี้ เพิ่นอยากเพิ่นมักถือใจหลาย เสือร้องไห้เพิ่นว่า ตอนใหญ่
เอา
อร่อยไหม
อร่อยไหมครับ
เออครับ
นี่ไงสีขาวๆที่สายฟ้าชอบอ่ะ
ของมักเพิ่น
กินน้ำกัน
สวัสดีครับ มาลองชิมมึงนะ มาเอาออกก่อนไปนั่งมานั่งตรงนี้ยุนั่งตรงนี้ ยุนั่งตรงไหน นั่งคุณย่าไป
นั่งนี่ลูก
กินน้ำกันเด้อครับพี่น้องเด้อมากินน้ำกันเด้
ย่าไม่ใช้ลูกย่าไม่ใช้
เดี๋ยวสอนไม่ยายยาย อร่อยไหมลูกไฟฟ้า
อร่อยครับ
เป็นหมักอันนี้แข้งบนนี่ครับ
กีตา
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาครับ
แซ่บป้อม แซ่บครับพี่น้อง
ทีนี้ไปนี้
เรายังไม่เห็นกินข้าวเลย
ครับอร่อยลูก
กินไหม
เนี่ย
อร่อยครับ
สมใจอยากหรือยัง
ผมจะแล้วครับ
นี่นะครับโอ้โห เดี๋ยวพี่น้องครับกินครอบครัวกินนี่สิละพี่น้อง
จอมกวนอ้วนไง
ครับ
จอมกวนอ้วนใหญ่บ่
ครับ
อร่อยไหมลูก
เออครับ
ทำไมหนูชอบ <laughs> เนื้อเสือร้องไห้ อุ้ยคุณนะกินเขาข้าวหมดไง
เอาตัวนี้เนี่ยของหนูเนี่ย
ครับ
อันนั้นจะได้นิ่มกว่า แม่เบียร์บ่ได้กินได้แบบนี้ได้บ่ได้ย่างให้กินเด้ มาใช้ฝ่าแม่เบียร์กับพ่อหนุ่มย่างให้กิน
แซ่บ
เอาสายฟ้าได้กินคำใหญ่เป็นแสบค่ะ
อย่าลืมมากินด้วยกันนะครับนี่เป็นของขวัญน้องอันใจเลยครับ
เอาผู้เฒ่าเนี่ย
น้องๆกินด้วย
เอาเนื้อเสือตัวมันก็ต้องหยาบแบบนี้
เอาผู้เฒ่ามาดึงเนื้อเสือแบบนี้
สายฟ้ามากเนาะ
ได้ครับ
ครับ
อันไหนอยากที่คุณยายให้ครับ
อะไรนะ
อันไหนที่คุณยายให้ครับ
นี่ไง แบบนี้มันถึง
อ๋อครับ คุณครับ
อือหือ
ยายเลือกให้มิตรนิ่มๆบัดยายหยิบมิตร กัดกันสิบ่ได้ นี่ล่ะความมักหลาน อันไหนแข็งก็จะยายเป็นคนกิน
อืม
อันไหนนิ่มๆก็จะกินมันปากหลานก็ให้หลานบัดนี้เอา หลานจนว่ายายเอาอันไหนนะให้สายฟ้าเพิ่นเอาน่ะ
ได้ครับนี่อันไหนครับ
นี่ใครนะนี่ใครนี่เนี่ย
ครับ
ครับนี่ ไว้บ่ยายเอา
แม่เรามากอยู่เหนียวเราก็มากได้เราสายเหนือ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย โอ้ยทั้งกินทั้งหัวควันเจ้าของแล้วพี่น้องเอ้ยเข้ามา
อร่อยมากเลยครับ
แต่ก่อนสู้อยู่แล้วหยาบในกระดาษ
อยากกินเนื้ออยู่แล้วลูก
ครับ
นี่ลูก นอน
ครับ
เนื้อนิ่มๆ
พี่สายฟ้ากินข้าวอย่างเยอะเลย
โอ้ยข้าวหมดเป็นกล่องเลยโอ้ยหมดเป็นกล่อง
ดูครับ
เอาอีกไหมลูก
เลย
เก่งจังเลย
เอาข้าวอีกไหมมีข้าวอีกไหมนะ
เยอะแล้ว เยอะแล้ว
กินข้าวเยอะเดี๋ยวก็อิ่มแล้วล่ะครับ
มุมเอามุมเอามีคำใหญ่ๆบุนะมันเป็นข้ามเข่าพ่อหนุ่ยเอาหลด มันข้ามเข่าพ่อก็แม่หลด
โอ้ my god
นี่ตัวนี้ด้วย
ครับไม่ไหนบ้างครับ
กินนะลูก กินเยอะ
รสชาติเป็นยังไงบอกท่านผู้ชมหน่อยลูก
มันแบบหวานแล้วก็
หวานนุ่มใช่ไหม
แน่นแล้วก็นุ่มครับ
หวานนุ่ม
รอ
ยายมีอันไหนให้ผม
อร่อยมาก
แบบกินนุ่มๆ
<laughs>
อันนี้เราคำใหญ่
นี่ยายมาไว้ตรงหน้าให้
อ๋อนะครับ
นะครับ
ฟันไม่ดีหรือลูก
เป็นไง
มันจะ มีอะไรที่มันนุ่มๆอีกครับ มันสุดยอดเลยเหรอลูก
ครับ
ทำไมหนูชอบกินเนื้อเสือร้องไห้
มันหวานแล้วก็
มันใช่ไหมติดมัน
มันครับ
มันติดมันด้วยเนาะ
ครับ
ของแสบหูคักเนาะโอ้ย
ไผว่าเด็กหน่อยหูจะของแสบ้
เฮ ยของ
หน่อยไปที
ของแสบ
จากของแซ่บบักละ
กินเนื้อก็บ่ได้มักปานใดเด้ต้อง
ติดมัน
ติดมันเด้
เนื้อแห้งงานของใครอร่อยที่สุด
อะไรนะครับ
เนื้อแห้งอ่ะที่อร่อยที่สุดใครทำให้กิน ใครทำให้กิน
อืม
ใครนะ <laughs> อร่อยที่สุดเลย
ครับ
ทำไมรสชาติมันเป็นยังไง
ชอบ
มันหวาน
หวานเหมือนเดิมครับ
มันหวาน
มันหวาน
ชอบเหรอ
เนื้อหวาน เนื้อหวาน
จะอิ่มแล้วครับ
เห็นไหม โอ้ยพี่น้อง ทั้งแสบทั้งเหนียว
เหงื่อออก
นัวพอดี
ร้านอยากได้คลิป ยายก็อยากเลยต้องได้กินน้ำ เพิ่นบ่ได้หิวกระดอดเด้จ้ะเพิ่นเพิ่งกินกันไป แต่ว่าร้านเพิ่นอยากถ่ายคลิป เพิ่นก็เลยได้ต้องมานั่งกินกับหลานเพิ่น
อิ่มแล้วครับ
อิ่มแล้วครับบอกท่านผู้ชมเสีย
สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขออภัยที่ กินมุมมามกินไม่สุภาพ
กิน ไม่สุภาพ ฝากอะไรล่ะ
ฝากอะไรไหมคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ฝากอะไร
Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับ รอเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ะ